ธุรกิจขายตรงลักษณะของแชร์ลูกโซ่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมานานในสังคมไทยด้วยความดึงดูดใจจากผลตอบแทนจำนวนมากทำให้ประชาชนหลงเชื่อท้ายที่สุดถูกหลอกจนเสียทรัพย์สินจำนวนมากอย่างกรณีของบริษัท ดิไอคอน กรุ๊ป ที่ยังคงมีผู้กระทำผิดถูกดำเนินคดีอย่างต่อเนื่องสำหรับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัท ดิไอคอน กรุ๊ป แม้จะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคลิปเสียงที่ถูกเผยแพร่ออกมาที่อ้างว่าเป็นคนในสคบมีส่วนเกี่ยวข้องและอาจทำให้การสอบสวนคดีนี้ไม่โปร่งใสสังคมไม่ยอมรับควรจะตั้งคณะกรรมการที่มาจากคนนอกเข้ามาพิจารณาเรื่องนี้นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าองค์ประกอบของคณะกรรมการที่จะเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้เป็นการตั้งคนนอกที่ไม่เกี่ยวกับสคบซึ่งนายชาติพงษ์จิรพันธ์อัยการอาวุโสเป็นบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือและมีความซื่อตรงในการทำงานจะทำหน้าที่เป็นประธานกรรมการในการตรวจสอบนอกจากนี้ยังมีหน่วยงาน ดี เอส ไอ สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีพยายามนำบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกับสคบมาเป็นคณะกรรมการโดยการตรวจสอบจะแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือการสะสางงานในสคบเพื่อให้เกิดความกระจ่างเพื่อให้สคบกลับมาเป็นองค์กรที่มีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นจึงมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสะสางตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาและยังมีการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาสองคณะเพื่อหาข้อเท็จจริงในกรณีที่เกิดขึ้นโดยจะนำทั้งพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุมาเชื่อมโยงหาที่มาที่ไปส่วนอีกคณะจะนำข้อกฎหมายที่อยู่ในกำกับดูแลของสคบมาปรับปรุงร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายมีประสิทธิภาพซึ่งจะทำให้ได้ทั้งข้อเท็จจริงและข้อเสนอแนะเชิงนโยบายส่วนการอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะบูรณาการทำงานร่วมกับปปงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เรียนอย่างนี้ค่ะว่าแบ่งกันเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งคือในเรื่องของสคบที่ต้องจัดการสะสางเพื่อให้เกิดความกระจ่างในข้อเท็จจริงแล้วก็เพื่อทำให้สคบนะคะได้รับความน่าเชื่อถือเป็นองค์กรที่มีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้น ก็จึงมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา เพื่อจะสะสางในเรื่องนี้หาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เพื่อจะดูว่าจะต้องนำไปสู่การแก้ปัญหาอะไรอย่างไรบ้าง ก็คณะกรรมการนี้มีสองส่วนนะคะทางท่านประธานก็ได้ตั้งอนุกรรมการสองคณะทำงาน คณะหนึ่งนี้ก็คือเพื่อที่จะหาข้อเท็จจริงในกรณีที่เกิดขึ้น อีกคณะหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นคณะที่จะเอาข้อกฎหมายที่ที่อยู่ในความดูแลของสคบมาดูว่าข้อกฎหมายนี้มีข้อจำกัดอย่างไร หรือต้องมีการปรับปรุง หรือต้องมีการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานไหนบ้าง เพื่อทำให้การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมีประสิทธิภาพ
ปัญหา ดิไอคอน กรุ๊ป นี้สะสมมาหลายปีทำให้ประชาชนตั้งคำถามในการทำงานของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ.
ด้วยข้อจำกัดเรื่องของกฎหมายในการตรวจสอบ สคบ จึงต้องทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกัน รวมถึงการป้องกันในระยะยาว ขณะเดียวกันประชาชนหรือผู้บริโภคก็จะต้องระมัดระวังตรวจสอบข้อมูลหน่วยงานภาครัฐให้มั่นใจก่อน หากมีผู้มาชักชวนให้ร่วมลงทุนที่มีผลตอบแทนสูง เพื่อป้องกันการถูกหลอกลวงจนเสียเงินจำนวนมากเหมือนกรณีนี้ ศักดิ์สิทธิ์ประดักศิลป์รายงาน